ดีครับพี่น้องวันนี้ให้เบิ้งรถมาสด้า B 2500ครับปี 38 รถมือเดียวพี่น้อง อยู่นี่ก็สิว่ารถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลย เป็นพ่อเพิ่นซื้อแล้วก็ให้ลูกชายต่อครับ ลูกชายรับต่อ รับช่วงต่อนะ ถือเป็นมือเดียวเพราะครอบครัวเดียวพี่น้อง ผู้ครอบครองคือมือที่3แต่ว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ จากบริษัทก็มาพอแล้วก็มาลูกชาย เครื่องนี่ นิ่งๆเลยครับบ่มีไอบ่มีหยังแต่สิสตาร์ทเครื่องเบิ่งนะพี่น้องเด้อ นี่ แบตเตอรี่ ก็ดีสตาร์ทตึง น้ำมันเกียร์เฟืองท้าย กองโซล่านะพี่น้อง กองโซโอ้กองน้ำมันเครื่อง กองโซล่าพี่เปลี่ยนไปเด้อพี่น้องนะกองอากาศเปลี่ยนมาเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อรุ่นนี้มี power เด้อพี่น้อง power จากโรงงาน นี่ power จากโรงงาน สตาร์ทเดียวติด90แรงม้า มังกรดำเครื่องเดียวก็ TFR Isuzu ครับเครื่องเดียวกัน สภาพสีบ่สวยแต่ว่าใช้งานได้เลยพี่น้อง เป็นแคปด้วยพี่น้อง ห้องโดยสาร น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายผมเปลี่ยนใหม่เบิดแล้วครับพี่น้อง ไฟออกทุกจุด น้ำมันเครื่องเฟืองท้ายต่างๆผมเปลี่ยนเบิดแล้วนี่ครับรถ เอกสารพร้อมโอนนะพี่น้องสุดโอน แล้วก็ใบเสร็จในการซ่อมก็ มาพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องไปเสียเงินอีกหมดผมเปิดไปแล้ว 2,887 บาทพี่น้องเห็นปะ นี่ผมเปลี่ยนที่15เหมือนกัน นี่ เหมาะสำหรับหาเงินแสนเงินล้านนะพี่น้องรถคันนี้ เอาไปใช้งานได้เลย นี่ พี่น้องยืมก็บ่ได้หวง นี่พี่น้อง ไม่ต้องห่วงบ่ได้ห่วง ครับความใช้งานภาษีขาดเกินนะพี่น้องต้องจดไหม ใส่เอกสารพร้อมโอนแล้วครับรถอยู่วรินทร์เท่านี้แหละ ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองวรินทร์เนี่ยครับ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบล เดี๋ยวให้เบิ่งเครื่องก่อนสิสตาร์ทให้เบิ่ง เอาเบิ่งแล้วนะเครื่องเนาะเบิ่งรอบๆพี่น้อง เบิ่งรอบๆแล้วสตาร์ทเครื่องได้พี่น้องเด้อ จึงเดียวพี่น้อง จึงเดียวจึงเดียว ไปบ่ควัน เดี๋ยวให้เบิ่งน้ำเครื่อง เร่งจักหน่อยพี่น้องเนาะ ได้ละคันเร่ง น้ำยางพี่น้อง เดี๋ยว ตัดตึงเลย ไม่มีไอไม่มีควัน น้ำยาหม้อน้ำนี่พี่น้องผมเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยเด้อน้ำยาหม้อน้ำก็เปลี่ยน เปิดฝาให้เบิ่งนะไปบ่ เครื่องแห้งๆ บ่พี่น้องเห็นบ่ ตัวนี้บ่เครื่องความร้อนปกติเกขึ้นเบิดซุอย่างนะพี่น้องเด้อ ความร้อนปกติแล้วก็น้ำมันเครื่องก็ เกน้ำมันหยังทุกอย่างใช้ได้เบิดพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่น้ำมัน ผมเติมให้เต็มถังแล้วใช้งานมาเหลือครึ่งถังพี่น้องเห็นบ่ประหยัดประหยัดได้พี่น้องรุ่นนี้ นี่ เกียร์ความร้อนก็ปกตินะพี่น้องเด้อเป็นปกติ ไมล์ก็ไมล์ดิจิตอล แต่บ่ได้เช็คพี่น้อง ลืมไปแต่บ่ดัง อัน มือหมุนนี่ต้องใช้คีมหมุนเอาพี่น้องนี่ แต่ว่าขึ้นได้ปกติ ข้างพุ่นหมุนได้ปกติแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิหมุนให้เบิ่ง นี่พี่น้องเดี๋ยวสิหมุนให้เบิ่ง นี่เป็นปกติพี่น้อง หมุนได้ปกติ นะโอเค ขาย40กว่าพี่น้อง40ไป 49ใครสนใจก็โทรมาครับ 0872165444 เดี๋ยวให้ข้อมูลรายละเอียดข้างล่างเด้อครับพี่น้องเด้อ 0872165444 โทรมาได้เด้อพี่น้องเด้อ รถพิกัดก็อยู่บ้านเหล่าเสนตำบลบกอำเภอโนนคูณศรีสะเกษครับ เบิ่งได้เบิ่งได้นัดได้โอเคครับรายละเอียดลงข้างล่างพี่น้องเอกสารพร้อมโอนมาเอาเลยพี่น้อง